ก็สบายดีทุกๆ ท่านที่กำลังรับชมช่องนอนนาครับผม มื้อนี้มาเข้าป่าเก็บเห็ดมื้อที่ 3 ครับผม บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่ครับ วันนี้มากับคอฟฟี่นะครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งเพิ่นเมื่อยครับผม มาสองมื้อแล้วก็เลยเอาคอฟฟี่มานำ นี่ครับผม เห็ดระโงกเฮา สามดอกแหกหมานครับ โอ้ สี่ดอกครับผม ป๊าดครับ หากะจอดรถเมื่อกี้นี่ครับผม ป๊าด นี่ครับ นี่ก็แหกหมานนะครับผม แต่ว่าเสียดายครับ มันเฒ่าก่อนครับผม เนี่ย เอาตัวนี้มาครับ อ้าว มันหมานครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยครับ เอาครับผม สองดอกแรกครับ มันหมาน คุณนะ เห็ดหยังอะนะ คอฟฟี่เตะเห็ดแล้วครับตอนนี้ มันหมานครับผมมื้อนี้ มาครับผม พ้อกลุ่มนี้อันสามดอกครับผม บานไปแล้วดอกนึงครับผม เสียดายครับ ดอกนี้มันมาบานก่อน มันน่าจะออกแต่เช้าครับ ตอนนี้เฮาก็มาประมาณฮอด 3 โมงครับตอนนี้ ก็สิได้เอาแต่อันตีนมันนะครับผม อันนี้บ่เอาครับ มันบานแล้วครับ ก้านมันครับผม มันหมานครับ อันนี้เห็ดระโงกเหลืองครับผม บานก่อนนะครับตัวนี้กัน เอ้า สงสัยสิได้เอาแต่ก้านมันคือเก่าครับผม เพราะว่ามันบานนะครับ เอาแต่ตีนมันครับ อันนี้น่าสิเป็นเห็ดระโงกขาวครับผม กำลังเป็นไข่เลยครับตัวนี้ อื้อหือ ตัวนี้มาทันเวลาครับตัวนี้ สองแต้มครับ อันนี้เห็ดผึ้งครับผม นี่ครับ ดอกยังจุ่มๆ ครับผม ดอกแรกครับเห็ดผึ้งมื้อนี้ อันนี้เห็ดผึ้งครับผม คอฟฟี่เอาตีนเหยียบเมื่อกี้นะครับ อันนี้ดอกงามๆ นะครับผม จุ่มๆ นะครับผม เห็ดระโงกเหลืองนะครับผม รากมันสิลึกครับผม สามดอกครับ นี่ เอาทีนี้นะครับ ตัดดินครับก่อน สามดอกครับตัวนี้ ชึบ อันนี้เห็ดระโงกเหลืองครับผม นี่ตัวนี้บานแล้วตัวนี้ ตัวนี้ยังเป็นจุ่มอยู่ สามดอกครับตัวนี้ สี่ดอก อันนี้เห็ดระโงกขาวครับผม มีสองดอกครับผม จิ้มเลย อันนี้ยังเป็นไข่เลยครับ นะ กำลังออกครับผม กำลังออกครับ เดี๋ยวก่อน สองดอกครับ ครับ นี่เห็ดระโงกขาวครับผม จุ่มๆ นะครับ แต่ว่าดอกนี้มันบานนะครับ ดอกนี้ เอาแต่ลำมันครับผม เอาแต่อันนี้มันครับ สองแต้ม ใช่ มาครับผม สามดอกง่ายๆ เลยครับผม โอ้โห ป๊าดครับพี่น้อง โอ้ครับ ดอกบักใหญ่ครับผม นี่ครับ สามดอก อ๋อ สี่ดอกครับผม ยังไม่หมด อ๋อ โถ่ ดอกใหญ่แฮงครับผม ป๊าดครับ หมู่เดียวครับพี่น้อง โอ้ครับ โอ้ครับ ป๊าดโธ่ สี่ดอกบักใหญ่ครับนี่ เอ้ย ป๊าดครับผม พุ้นนะ ดอกบักใหญ่ครับพี่น้อง ผู้ ป๊าด ส่ำฝ่ามือผม มาครับ เก็บเห็ดนำกันเด้อครับผม ครับผม อ๋อ เห็ดดอกกระเดีย มาครับผมพี่น้อง กำลังพ้อหมู่เห็ดหลายๆ เลยครับช่วงนี้ โอ้ ป๊าดครับ มีแต่ดอกง่ายๆ ท้อ นี่ดอก อ๋อ ดอกใหญ่แฮงครับ พุ้นนะ สองดอกก็พอเก็บนะครับผม ตอนนี้ นะครับ นี่ก็รุ่นนี้ครับผม ป๊าด ใหญ่แฮง ป๊าดครับ หมู่นี้ เป็นตาเสียดายครับผม โอ้ บานหมดครับผม ป๊าด พุ้นนะ พุ้นนะ สงสัยสิได้เอาแต่ลำมันครับผม ครับ เอาแต่ลำมัน มันแก่โพดแล้วครับผม เอาครับ เอาอีกแล้วครับผม ครับ สงสัยมื้อนี้เห็ดกำลังออกครับผม แบบออกหลายเลยครับช่วงนี้ มีแต่เห็ดระโงกขาวครับผมมื้อนี้ ป๊าด มีดอกประมาณนี้ครับ พุ้นนะ สิเต็มกระยังแล้วครับผมตัวนี้ เอาอีกแล้วครับผม ดอกนี้ ป๊าด ใหญ่แฮงครับผม พุ้นนะ โอ้โหครับ ป๊าด ดอกใหญ่ ถ้ามันบานนี่เต็มกระยังนะครับ ดอกนี้ ดีที่เฮามาทันครับผม เก็บเรียบ ครับ มันมาครับพี่น้อง มุมกองนี่นะครับ ยังบ่หมดนะครับ ยังบ่หมดเด้อ นี่ ยังมีอีกครับผม ยังบ่หมดครับผม นี่ครับ มีไข่อีกครับผม อันนี้ไข่ครับผม นี่ครับ ยังบ่หมดครับผม ป๊าด นี่ครับ โอ้ นี่ครับ หมู่เดียว สี่ดอกครับผม อ๋อ ห้าดอก มีแต่ดอกบิ๊กๆ ครับผม เดี๋ยวไซส์ใหญ่ๆ อยู่นี่ครับผม เดี๋ยวตัดตีนครับตอนนี้ ให้เชื้อมันขึ้นใหม่ครับผม ป๊าดครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวโชว์ให้เบิ่งครับ อ๋อ พุ้นนะ พุ้นนะ ป๊าด มีทุกไซส์เลยครับมื้อนี้ ป๊าดโธ่ เอ้ย มาครับผม อันนี้มีดอกเดียวครับผม สงสัยหมู่ยังบ่ออกครับผม ดอกนี้ ป๊าด มีแต่เห็ดระโงกขาวครับผมมื้อนี้ พุ้นนะ พุ้นนะครับผม ป๊าด มีแต่เห็ดระโงกขาวอย่างเดียวครับมื้อนี้ นี่เห็ดเผิ้งครับผม น่าสิแกงแซ่บอยู่ครับ ยังบ่แก่ปานใด เดี๋ยวพาไปเบิ่งไฮไลท์ครับผม ป๊าด นี่ครับผม โอ้ อันนี้ดอกบักใหญ่ครับผม ถ้าเจอซ่ากว่านี้เต็มกระยังแน่นอนครับ ป๊าด ดอกใหญ่แฮงครับตัวนี้ เอ้า น่าสิพอแกงครับผม โอ้ จะเต็มกระยังดอกเดียว อันนี้เห็ดระโงกเหลืองครับผม อ๋อ บ่ค่อยเจอครับ เห็ดระโงกเหลืองมื้อนี้ ส่วนมากเจอแต่เห็ดระโงกขาวครับผม นี่ครับ เป็นแพะในหมู่แกะเลย มาครับผม ดอกนี้ โอ้ สงสัยขี้เห็นครับนี่ นี่ ออกตรงขี้เห็นเลยครับ โอ้ มีดอกเดียวครับอันนี้ บ่มีหมู่แล้วครับ สงสัยหมู่มันนี่กำลังออก นี่ครับ ป๊า ขยังครับ มีแต่สีขาวครับมื้อนี้ ตรงนี้คือป่าที่เราหาเห็ดนะครับผม บางคนอาจจะว่าหาเห็ดมันง่ายนะครับ บ่ง่ายเลยครับผม นี่ครับ เบิ่งป่าครับผม นี่ครับ เราต้องบุไปครับผม ตามจริงมันฮกกว่านี้ครับป่า อันนี้แค่แบบชิวๆ นะครับ ปกติป่าฮกกว่านี้อีกหลายครับผม ส่วนป่าแบบนี้มันสิมีแต่เห็ดระโงกขาวครับผม สิมีแต่เห็ดระโงกขาวแบบนี้ ถ้าป่ามันเป็นแปนที่มันบ่มีอันต้นไม้น้อยๆ ก็สิมีเห็ดระโงกเหลืองครับผม อันนี้คือป่าบรรยากาศที่เรามาเก็บเห็ดครับผม คือฮกแฮงครับ ยุงก็หลายอีกครับ นี่ครับ หลายแฮงครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันต่อครับผม สรุปเห็ดของเรามื้อนี้ครับผม ประมาณ 2-3 โลนี่แหละครับ ก็คือมื้อนี้มีเห็ดเผิ้งอยู่ประมาณเกือบบ่ฮอด 10 ดอกครับผม ส่วนมากมีแต่เห็ดไอ้ระโงกครับผม นี่ครับ มีเห็ดระโงกขาว เห็ดระโงกเหลืองก็ได้ประมาณสองสามดอกครับผม วันนี้ก็ได้ถือว่าหมานอยู่ครับผม ใช้เวลาเก็บประมาณ 1 ชั่วโมงครับผม นี่ครับ นี่ครับ ตัวหมานเฮาครับผม มานำมื้อแรกแหกหมานขนาดครับ บ่ได้อยู่ซื่อๆ ครับเดี๋ยวนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม วันนี้ก็สบายดีครับ